ถึงนะคะ ฮอร์โมนแห่งความรักและฮอร์โมนแห่งการบีบรัด ออกซิโทซิน เป็นฮอร์โมนที่นอกจากจะเกิดระหว่างคู่รัก เกิดระหว่างเราและสัตว์เลี้ยงที่เรารัก ยังเกิดระหว่างเพื่อนรักคนในครอบครัว ที่สำคัญนะคะ ฮอร์โมนออกซิโทซิน หรือฮอร์โมนแห่งความรักนี้ เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์แม่และลูกค่ะ เป็นฮอร์โมนที่จะเกิดในช่วงของการเจ็บครรภ์คลอดและการคลอด ยิ่งฮอร์โมนนี้หลั่งมามากเท่าไหร่นะคะ จะทำให้มีการบีบรัดตัวของมดลูกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เกิดการเปิดกว้างของปากมดลูก นำไปสู่การคลอดอีกหนึ่งประสบการณ์แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ที่แม่มีให้กับลูกค่ะ หลังจากนี้นะคะ ฮอร์โมนออกซิโทซินยังทำหน้าที่ต่อไปไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อช่วยในการบีบรัดให้ตัวมดลูกนะคะ ค่อยๆ หดกลับมาสู่ขนาดเดิมก่อนที่มีการตั้งครรภ์ แล้วที่สำคัญมากๆนะคะ คุณแม่ถ้าได้ยินเสียงลูกร้อง หรือหนูน้อยพยายามดูดเต้านมนะคะ ฮอร์โมนออกซิโทซินจะถูกหลั่งออกมา เพื่อทำให้น้ำนมไหลออกมาจากเต้านมของแม่ ทำให้เกิดการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างง่ายและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นฮอร์โมนที่มหัศจรรย์มาก เพราะเป็นฮอร์โมนแห่งความรักที่สามารถเกิดได้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือแม้กระทั่งลูกในครรภ์หรือแม้กระทั่งตัวคุณพ่อเองนะคะ ความรักเกิดขึ้นได้ในทุกๆสถานการณ์ พูดด้วยกันดีๆนะคะ ปฏิบัติด้วยกันด้วยความสุข แล้วที่สำคัญพยายามส่งรอยยิ้มให้กันเสมอนะคะ ควันหลงจาก Valentine Days ค่ะ Happy Oxytocin Day every day!